ไม่มีงบทำเซรามิกวีเนียร์ทั้งปากทำแค่บางซี่ได้ไหมทำ2ซี่ได้ไหม3ซี่ได้ไหมค่ะหมอเบลนะคะทันตแพทย์หญิงฉัฐภรณ์ เดชดำรงวุฒิค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าปกติอะเวลาที่เราทำเซรามิกวีเนียร์ค่ะ เราจะทำเท่าที่ยิ้มเห็นเนี่ยเวลายิ้มอะสีมันจะได้เหมือนกัน บางคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะยิ้มเห็น8ซี่10ซี่แต่ในกรณีที่ทำบางซี่ค่ะ เช่น2ซี่4ซี่เนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่เราก็จะต้องทำแบบฉีดที่เหลือ เลือกสีให้ใกล้เคียงกับตัวเซรามิกวีเนียร์แล้วก็อย่างที่2ก็คือเวลาสีเปลี่ยนอะไม่ได้เปลี่ยนไปพร้อมกันเท่ากับทำ8ถึง10ซี่ค่ะ ส่วน option ต่อมาก็คือถ้าสมมติว่าไม่มีงบทำเซรามิกวีเนียร์ทั้งปากทำอะไรได้บ้าง ก็คือแบบฉีดค่ะ ถ้าสมมติว่าฟันเรียงตัวดีค่ะ แล้วก็ฟันไม่ได้ใหญ่มาก แบบฉีดแค่ข้างบน8ซี่ถึง10ซี่ที่ยิ้มเห็น ก็จะอยู่ในงบที่น่ารักกว่า แต่ในกรณีที่เราทำทั้งเซรามิกวีเนียร์ผสมกับแบบฉีดในฟันบน อายุการใช้งานจะไม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่เราทำไปวันนี้สีอาจจะเหมือนกันในอนาคตที่มาเปลี่ยนค่ะ เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนแบบฉีดทำซ้ำอีกรอบในขณะที่เซรามิกวีเนียร์เนี่ยเขาก็ยังสีสวยอยู่ สรุปแล้วถ้าไม่มีงบทำเซรามิกวีเนียร์ทั้งปากทำได้ไหมทำได้ค่ะ อาจจะทำฟันบน8-10 ซี่ หรือทำบางซี่ที่มีการบิดเกแล้วที่เหลือทำเป็นแบบฉีดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามีงบถึง8-10 ซี่ทำไปเลยใช้ได้ยาวๆสีก็จะเปลี่ยนไปพร้อมกันค่ะ ไม่ได้มีซี่ไหนที่โดดเด่นมากขึ้น